บทที่สิบห้า จุดจบฆาตกร เสียงหมาเห่ากระชั้น ความมืดปกคลุมทั่วทั้งซอยเหมือนถูกห่อไว้ด้วยกำมะหยี่ดำหญิงสาวก้าวเท้าเดินเกือบเป็นวิ่ง จุดหมายคือบ้านหลังน้อยที่มองเห็นแค่แสงนีออนจากหน้าต่างไกลลิบปลายทุ่ง เธอหันไปดูข้างหลังอย่างระแวง แนวรั้วกระถินข้างทางไหวยวบ อาจเป็นลมพัด หรือไม่ก็ หญิงวัยสิบเก้าวิ่งตือ รู้ว่ามันติดตามเธอมาหลายวันแล้ว ความมืดทำให้เธอก้าวพลาดลงไปในแอ่งโคลนเล็กๆรองเท้าถูกดูดติดอยู่ใต้โคลน บ้าจริง เธอรีบก้มตัวลงเอามือลงควานในน้ำโคลน ทันใดนั้น สัมผัสที่หก ก็บอกเธอว่า มีอะไรบางอย่างได้ปรากฏกายขึ้นอย่างเงียบๆด้านหลัง ห่างจากเธอไม่ถึงวา หญิงสาวสะดุ้งเฮือก หันไปอย่างตระหนก หัวใจเต้นรัว ไม่มีอะไรนอกจากความเงียบและสายลมหนาว เหมือนเกมเอาเถิดเจ้าล่อ เธอรู้ว่ามันอยู่ที่นั่น ข้างหลัง หรือไม่ก็ในดงกระถิน หรืออาจจะรอเธออยู่ข้างหน้า หลังพุ่มไม้ที่ใดที่หนึ่ง พร้อมมีดแล่เนื้อคมวาววับในมือ เสียงนกแสกดังขึ้นกระทันหัน จากยอดไม้ข้างทาง เธอเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตระหนก แล้วเธอก็พบมัน ชายร่างยักษ์ปรากฏร่างตระหง่านอยู่เบื้องหน้าอย่างเงียบกริบ มีดขาวคมส่องประกายวับจากมือซ้าย มันแสยะยิ้ม ฟันคู่หน้าหายไป ที่เหลือสกปรกดำคล้ำ กลิ่นแอลกอฮอล์โชยหึงจากตัว ดวงทิพย์ปิดหนังสือจุดจบฆาตกรที่กำลังอ่าน พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ร้านหนังสือข้างๆเก็บข้าวของปิดแผงกลับบ้านหมดแล้ว เหลือแต่แผงของเธอเท่านั้นที่อยู่จนมืด แผงหนังสือของดวงทิพย์ เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่หนอนหนังสือประเภทสืบสวนสอบสวนสยองขวัญลึกลับอะไรทำนองนั้น เธอเสาะหาและรวบรวมหนังสือแนวนี้ไว้ได้จำนวนมาก ทั้งฉบับแท้ ฉบับแปล จนถึงฉบับภาษาเยอรมันฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ลูกค้าส่วนใหญ่ จึงมักเป็นผู้ชายที่ชอบสรรหาความตื่นเต้นให้กับชีวิตด้วยการอ่าน ที่จริง ดวงทิพย์ควรจะรีบปิดร้านกลับบ้าน เพราะระยะช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ ได้เกิดการฆาตกรรมสามครั้งแล้ว ในสวนสาธารณะซึ่งเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ใกล้ด้านหลังของบริเวณแผงหนังสือ ผู้ตายทั้งสามเป็นชายหนึ่งหญิงสอง ตำรวจยังแกะรอยหาตัวฆาตกรไม่ได้ แต่เชื่อว่าทุกรายเกิดจากฝีมือของคนคนเดียว เพราะมีวิธีฆ่าคล้ายคลึงกัน เพื่อนๆหลายคนเตือนให้เธอรีบกลับบ้าน ดวงทิพย์ไม่สนใจคำเตือน ไม่ใช่ว่าเธอขยันค้าขายหรืออยากรวยอะไรนักหนา แต่เป็นเพราะเธอไม่มีความจำเป็นต้องรีบกลับบ้าน เมื่อหญิงเจ้าของร้านเดินออกมาจากโต๊ะไม้อัดเล็กในซอกที่เรียงแน่นด้วยหนังสือเก่า เธอก็พบว่ายังมีลูกค้าเหลือคนหนึ่ง ร่างล่ำหนายืนเงียบอยู่ในอีกซอกของชั้นหนังสือ สายตาไล่ไปตามรายชื่อบนสันหนังสืออย่างอดทน แม้ว่าแสงสีเหลืองสลัวจากหลอดทังสเตนสี่สิบวัตต์บนขื่อสูง จะเป็นปัญหาต่อการอ่าน ดูจากหน้าด้านข้างต้องบอกว่า ชายหนุ่มผิวขาววัยเบญจเพสคนนี้ หล่อเอาการทีเดียว เธอชอบคิ้วเข้มที่ขมวดเข้าหากัน ขณะไล่สายตาไปตามสันหนังสือที่วางตะแคงทีละเล่มอย่างอดทน รอยแผลเป็นจางๆเหมือนโดนของมีคมที่คาง ทำให้ดูมีเสน่ห์ แต่กระนั้นก็ไม่อาจละเลยความจริงที่ว่า เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ออกจะซอมซ่อพิกล กางเกงผ้ากระสอบหนาหนักสีน้ำตาล เสื้อคอกลมสั้นสีที่บอกไม่ถูกว่าเดิมเป็นสีครีมหรือสีเนื้อ แต่มันก็รัดแน่นไปตามอกล่ำหนาและเอวคอด ผมรองทรงแบบทหารยิ่งทำให้รู้สึกเคร่งขรึมลึกลับท่ามกลางบรรยากาศทึมทึบของหนังสือเก่ากองพเนิน ดวงทิพย์ยืนดูลูกค้าเงียบๆชื่นชมเสน่ห์และความอดทนมีสมาธิของเขา แม้ภายนอกจะมืดสนิทแล้ว แต่เธอก็ไม่คิดว่า ชายผู้นี้จะเป็นอันตรายต่อสวัสดิภาพของเธอแต่อย่างไร พักหนึ่ง ชายหนุ่มจึงบรรจงดึงหนังสือเก่าเล่มหนึ่งออกมาจากชั้น มองปราดเดียวก็รู้ว่ามันคือ คมมีดซาตาน นิยายสยองขวัญเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตที่ชอบสังเวยซาตานด้วยเหยื่อมนุษย์เป็นๆ เท่าไหร่ เขาหันหน้าตรงมาที่เธอ ในตาคมกริบ จ้องโดยไม่มีรอยยิ้มผสม ห้าสิบ เธอตอบ รู้สึกเสียดายความเฉยชา เขาล้วงหยิบเงินให้โดยไม่พูดอะไร แล้วเดินหายไปในความมืด ดวงทิพย์ปิดร้าน นั่นเป็นลูกค้ารายสุดท้ายสำหรับวันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวไปเปิดแผงหนังสือสายเล็กน้อย แผงอื่นๆเปิดขายกันแต่เช้าเพราะเป็นวันเสาร์ ตำรวจสองสามนายเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวซุ้มหนังสือ ตอนแรกเธอคิดว่าคงมาจับหนังสือโป๊ แต่เมื่อเธอปรากฏกาย เพื่อนแผงข้างๆก็ชี้มาที่เธอพลางพูดอะไรบางอย่างกับตำรวจ ดวงทิพย์ใจหายเมื่อตำรวจเดินตรงมาหา ขออนุญาตคุยด้วยหน่อยครับ หญิงสาวพยักหน้า ไม่ชินกับการพูดคะขา เธอตกใจเล็กน้อย ไม่รู้ตำรวจจะมาไม้ไหน ตำรวจเล่าให้ฟังว่า เมื่อเช้ามีคนพบศพหญิงสาวต่างจังหวัดถูกแทงตายในทุ่งร้างหลังสวนสาธารณะ เชื่อว่า ฆาตกรจะเป็นคนเดียวกับที่ฆ่าสามคนที่ผ่านมา เพราะเหตุเกิดในคืนวันศุกร์ ลักษณะการตายเป็นแบบเดียวกัน คือถูกแทงจนเสียเลือดแล้วจึงปาดคอให้ตาย ด้วยมีดพกยาว นอกจากนี้พื้นดินข้างศพ มีรอยขีดเป็นตัวอักษรประหลาดสี่ตัว เหมือนกับที่เคยพบในฆาตกรรมสามรายแรก ดวงทิพย์คิดถึงหนังสือคมมีดซาตาน กับสายตาคมกริบ เพื่อนๆของคุณบอกว่า คุณเปิดแผงขายหนังสือจนมืด บางที คุณอาจพบเห็นเบาะแสที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวน เช่นเห็นใครที่มีอาวุธน่าสงสัยผ่านหรือไม่เมื่อคืนนี้ เออ ไม่มีนี่คะ เมื่อคืนมีแต่ลูกค้าขาประจำทั้งนั้น แล้วก็เป็นคนแก่ด้วย เพราะร้านดิฉันขายแต่หนังสือเก่า เธอจงใจปกปิดความจริง ตำรวจซักถามนิดหน่อยก็จากไป หนุ่มรูปหล่อคนนั้น หายไปสี่วันก็ปรากฏกายขึ้นเงียบๆอีกครั้งตอนตะวันโพล้เพล้ของวันอังคาร ดวงทิพย์แอบดูเขาค้นหนังสือเงียบๆไม่พยายามวุ่นวายให้ลูกค้าอึดอัด แต่ก็หาจังหวะเหลือบดูใบหน้าหล่อเหี้ยมอย่างอดไม่ได้ เธอรับรู้ถึงพลังบางอย่างในตัวชายผู้นี้ พลังแห่งความเป็นชาย ความเป็นผู้นำ มันดึงดูดใจให้เธออยากชิดใกล้ เขาใช้เวลาเกือบชั่วโมง จึงยื่นหนังสือฆาตกรโรคจิตส่งให้เธอ สี่สิบบาทค่ะ เขายื่นเงินให้ เหลือบมองแวบหนึ่ง แล้วหันหลังเดินจากไป เออคุณ ดวงทิพย์พลั้งปากเรียก รู้สึกเสียใจที่ทำเช่นนั้น เขาหันร่างล่ำกลับมานิดหนึ่ง ตาสีเหล็กจ้องเฉย ไม่พูดอะไร แต่แค่นั้นก็ทำให้ดวงทิพย์สั่นไปทั้งร่าง หน้าแดง ความรู้สึกสับสนปนเป ไม่เข้าใจว่าตัวเองกระทำลงไปทำไม สายตาคมกริบคู่นั้น ฉายพลังแข็งแกร่งและลึกลับ สร้างความสุขซ่านให้เกิดในตัวเธอท่วมท้น จนต้องทรุดกายลงนั่งหลับตาบนเก้าอี้ เขาหายไปอย่างเงียบๆ ดวงทิพย์ปิดร้าน กลับบ้านด้วยอารมณ์พลุ่งพล่าน คืนนั้นเธอนอนหลับกระสับกระส่าย ฝันถึงสายตาดุลึกลับ ที่สามารถสร้างจินตนาการสุขสันต์ให้เธอได้ครั้งแล้วครั้งเล่า แล้ววันศุกร์ก็เวียนมาอีกครั้ง วันศุกร์ที่ผู้คนออกมาจับจ่ายสินค้าโดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องรีบตื่นไปทำงานในวันรุ่งขึ้น วันศุกร์ที่หนุ่มสาวนัดหมายมาพลอดรักกันในสวนสาธารณะ วันศุกร์ที่ตำรวจเพิ่มกำลังตรวจการมากเป็นพิเศษ เพราะฆาตกรรมสี่รายแล้วเกิดเฉพาะวันศุกร์ ว่ากันว่าตำรวจแกะรอยใกล้ตัวฆาตกรเข้ามาทุกขณะ อาจมีข่าวดีเร็วๆนี้ และศุกร์นี้ ดวงทิพย์เฝ้ารอลูกค้าคนสำคัญ เธอเชื่อว่าเขาต้องกลับมาอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ความสัมพันธ์ทางใจอันแปลกประหลาด สาวทอมอย่างเธอหาผัวไม่ได้หรอก คนรอบข้างมักทำให้เธอเจ็บปวดด้วยคำพูดไม่บรรยะบรรยัง แต่ก็จริง เธอไม่มีความหวานเหมือนผู้หญิงทั่วไป ชีวิตวัยเด็กทำให้เธอเป็นคนเถื่อน ก้าวร้าว ไม่คบคน พ่อเป็นใครไม่รู้ แม่ก็ตายแต่เล็ก ด้วยสองมือของตนเองแท้ๆ ที่สร้างบ้านเล็กในสลัมกับแผงหนังสือแห่งนี้ เธอไม่เคยเหลียวมองชายใดด้วยความรู้สึกที่ดี แต่สำหรับชายผู้นี้ เขามีความแตกต่าง ด้วยพลังที่เธออยากสยบยอม ค่ำแล้ว ดวงทิพย์หงุดหงิด ลูกค้าในร้านมีมากเกินไป บางคนรื้อหนังสือออกมาเป็นตั้ง บางคนยืนอ่านหนังสือฟรี ไม่มีทีท่าว่าจะซื้อ เธอรู้ว่าเขาจะไม่เข้ามา หากมีคนพลุกพล่าน จนใกล้เวลาปิดร้าน คนจึงเริ่มบางตาลง เหลือขาประจำสองสามคน หญิงสาวชะเง้อมองหาลูกค้าพิเศษคนนั้น ทุ่มครึ่ง เวลาปิดร้าน แต่ยังมีลูกค้าอ้อยอิงอยู่อีก ปิดร้านแล้วค่ะ เธอพูดไม่มองหน้า ลูกค้าทยอยออกไป ดวงทิพย์นั่งกระสับกระส่าย เขาควรจะมา แล้วเขาก็มาจริงๆ ยืนเงียบอยู่ในซอกหนังสือเก่าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ดวงทิพย์ลุกไปยืนห่างๆ แสร้งทำเป็นจัดเก็บหนังสือ เธอแอบมองเป็นระยะ ใจหวิวเมื่อเห็นหน้าคมเกรียมแดด เขาเลือกหนังสือเกือบชั่วโมง จึงหยิบเหยื่อสังหารส่งให้พร้อมใบห้าสิบหนึ่งใบ สามสิบ เธอพูดเบาๆไม่กล้าสบตา ร่างหนายืนใกล้จนได้กลิ่นชายชาตรีโชยเข้าจมูก ขณะที่เธอหันตัวกลับเพื่อไปเอาเงินทอน แขนล่ำก็ยื่นจับไหล่เธอไว้ ดวงทิพย์สั่นไปทั้งตัว รู้สึกถึงอำนาจจากชายผู้นี้ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นดูคางเขียวครึ้ม ปากบาง จมูกโด่ง ดวงตาสีเหล็กเร้นลับ เขาดึงเธอเข้าเกือบชิด เธอสูงแค่หัวไหล่ มองอะไรนัก เขากระซิบถาม หญิงสาวตัวสั่นเทิม รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นลูกแกะตัวน้อย สน เขาปล่อยมือ หญิงสาวหอบหายใจที ตาจ้องไม่กระพริบ ถ้าอยากลองก็ตามมาสิ เขาก้าวเดินออกไปตามทาง สู่ที่รกร้างข้างสวนสาธารณะ ดวงทิพย์รีบเก็บข้าวของ ปิดร้านตามออกไปทันที ทางเดินวกวน ในความมืดไม่ได้เป็นอุปสรรค เพราะเธอใช้ทางสายนี้เดินกลับบ้านเป็นประจำทุกคืน เธอมองเห็นร่างใหญ่หยุดรออยู่ข้างหน้า ครั้นพอเธอเข้าไปใกล้ เขากลับเลี้ยวหายไปทางต้นโพใหญ่กลางทุ่ง เมื่อเธอไปถึง ก็เห็นเขายืนอัดบุหรี่รออยู่ใต้ต้นโพ ท้องฟ้ามีดาวพร่างพราย เธอเดินไปหยุดตรงหน้า ชายหนุ่มมองอย่างพอใจ ใจกล้าดีนี่ ทันใดนั้นเขาจับร่างเธอดันชิดโคนต้นโพ ดึงมีดปลายแหลมออกจากเอว ปลายมีดฉวัดเฉวียนไปมา ได้ข่าวฆาตกรรมไหม เขาถามเสียงกระเส่า ตื่นเต้นกับเกมประหลาด ร่างประกบชิดหญิงสาว กล้าดีนี่ กล้าจริง มีดขาวจรดลำคอ เสียงหายใจกระเส่าข้างหู ความตื่นเต้นปลุกเร้าอารมณ์จนหน้ามืด ดวงทิพย์ได้กลิ่นคาวเลือด ร่างของเธอเปื้อนด้วยเลือด เลือดและเลือด ความตายเป็นเช่นนี้เอง หอมหวาน เย้ายวน สมที่รอคอย หญิงสาววิ่งกระเสือกกระสน ทั้งร่างโชกด้วยเลือด ฆาตกรเดินตามมาเงียบๆอย่างใจเย็น ใบมีดวาววับในมือกลายเป็นสีแดงคล้ำ เธอกรีดร้อง ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ไม่มีใครในตึกร้างแห่งนั้น หญิงสาวพยายามช่วยตัวเองโดยหาท่อนเหล็กขนาดเหมาะมือ แต่เธอก็เพลียจากการเสียเลือดจนไม่อาจถือมันไว้ได้ เธอเริ่มหอบหายใจถี่ ตาพร่า รู้ว่าไม่มีทางรอดแล้ว หญิงสาวค่อยๆคลานเข้าไปหลบในซอกเล็กๆ ปวดแปลบที่ชายโครงจากแผลถูกแทงลึกถึงปอด เงาดำทาบผนัง ปรากฏเป็นรูปชายสูงใหญ่ มีมีดยาวในมือ กำลังเคลื่อนตรงมาช้าๆ หญิงสาวผู้กำลังจะกลายเป็นเหยื่อ ยกมืออุดปากตัวเอง เหงื่อแตกเต็มใบหน้า ความตายกำลังจะมาเยือนในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ดวงทิพย์ปิดหนังสือจุดจบฆาตกรที่กำลังอ่าน พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ร้านหนังสือข้างๆเก็บข้าวของปิดแผงกลับบ้านกันหมดตั้งแต่เย็นแล้ว ทุกคนไม่วางใจความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากข่าวฆาตกรรมตำรวจนอกเครื่องแบบเมื่อคืนที่ผ่านมา เหลือแต่แผงของเธอเท่านั้นที่อยู่จนมืด เมื่อหญิงเจ้าของร้านเดินออกมาจากโต๊ะไม้อัดเล็กในซอกที่เรียงแน่นด้วยหนังสือเก่า เธอก็พบว่ามีชายสามคนในชุดตำรวจ รอเธออยู่หน้าร้าน คนหนึ่งถือกุญแจมือ เธอไม่คิดจะหนี เตรียมใจไว้นานแล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง ตำรวจคลำถูกทางแล้ว